ออกกำลังกาย อาหาร อากาศ อารมณ์ อุจจาระปัสสาวะที่ยังเขาว่าเป็นต้นก็ดูแลให้ดี อาตมาก็อำนวยพรให้โยมกบสุริพรซื่อสัตย์เนาะ
สัตย์ซื่อค่ะ
สัตย์ซื่อ
กลับกันค่ะพระ
สัตย์ซื่อ
กลับกันกลับกัน
อาจารย์กลับกัน
แต่ครอบครัวและญาติโยมทุกคนให้มีความสุขความเบิกบานใจ ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปได้ชอบประกอบด้วยธรรมขอความปรารถนา ในเบื้องต้นท่ามกลางจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและจงพลันสำเร็จในที่สุด จงเป็นผู้เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยมีอายุวรรณะสุขภละ บริวารสมบัติและลุถึงนิพพานสมบัติตลอดกาล และตลอดไปเทอญ
สาธุ
อ่ะกรวดน้ำอุทิศบุญ กรรมใดอะไรกับใครก็ขอให้จบกันตรงที่อโหสิกรรมนี้นะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ เอชิตังปจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสปิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังโสติเตโหตุสัพพตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต อ่ะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยโยมกบ สุขภาพแข็งแรงนะ พากันไปเดินเลาะริมสระน้ำก็ได้ ดื่มน้ำชากาแฟจุดธูปไปคนละสามดอกอธิษฐานหลวงพ่อหยกนะ
เจ้าค่ะ
มาแล้วให้ลูกหลาน ตัวเราครอบครัวอยู่ดีมีสุข มานี่ผูกแขนให้
ลูกสาวอยากพาหลานมาผูกแขนแต่พ่อเขาบอกว่าโควิดกลัวเข้าไม่ได้ค่ะ
ยืนก็ได้ อ่าได้มาเลย ยืนยืน เอาได้
อันพระอาจารย์มาได้ใช่ไหมเจ้าค่ะ
สิทธิกัมมังสิทธิ ถ้าให้สบายใจก็ของญาติโยมก็ให้ พ้นวิกฤตนี้ไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไรแล้วแต่
โอเคค่ะเขาฝากมาถามโยมไม่ได้จะถามพระอาจารย์ว่า
อืมพระอาจารย์ได้ทุกอย่างแต่ว่าโยมเพื่อความสบายใจของโยม
ค่ะ เนี่ย
อยู่มั่นคนยืนเนาะ
ของพี่กระดูกก็แค่ก็
สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง
ก็หนูไงหนู
เหมือนไข่น็อตเลยอะ
อ่าอยู่ดีมีสุข
ผ่าตัดมา
ไงข้างหลังเนี่ย
ยังไม่หายเลย แล้วไปล้มวันพุธมายิ่งหนักเข้าไปยิ่งยิ่งเจ็บเข้าไปใหญ่
หนักเข้าไปนอนนอนโรงพยาบาลนี่จนหมอเขาบอกว่าถ้าล้มคราวนี้น็อตหลุดแล้วเอาไม่ได้นะเขาบอกงี้
อะไรนะ
โยมป่ะ
ชุลีพรอะไรนะ
สุริพรสัตย์ซื่อค่ะ
ไงนั่งยังนั่งไม่ตรงเลยนะ
เนี่ยหนูหนูก็เนี่ยทำงี้ถ้าจะนั่ง
อ่า เดินไม่ตรงเลยนะเดินเด้งเลยอ่ะ
ยาวๆข้างหนึ่งไง
อืม เวลานอนก็จะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก นั่งตรงกับเพื่อนไม่ได้นั่งได้แค่นี้แหละ
เนี่ยหนูก็นั่งเวลาหนูนั่งหนูต้องนั่งอย่างนี้
อืมอ่า เออเหมือนกันเลยนะ
ยาวๆแต่ว่าเข่าต้องยาวไง
อ่า
มันเจ็บ
ตอน ตอนทำงานนะไม่เป็นนะ
เนี่ย ผ่ามือข้างนี้เสร็จแล้วเขานัดไปผ่าอีกข้างนี้ก็เลยบอกไม่เอาแล้วมันจะจับอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าได้เหนือเรือมือข้างเดียวอะที่ทำงานได้นี่ข้างนี้ว่ะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึอือฮึ อืมแต่แต่มือโอเคอยู่ไม่นั่นแต่เข่าไง
เพิ่งตัดไปอืม อืม มันชามัน
เพราะว่าเข่าหนูเป็นวิ่งเคยวิ่งออกกำลังกายไง
เออ ถ้าขับรถนะจับพวงมาลัยหลุดอย่างนี้เลยนะกบอันตรายนะ
สมัยเป็นเด็กๆอืม นะไม่มี
ก็นี่หัวเข่าอะเวลาเหยียบมันน่ะเนาะไม่มีแรงเลยก็บอกอืม
ไม่มีแรงไม่มีแรง อ่าไปถูแขนโอ้ย
สภาพแย่เลยนะ
อันนี้
เอา
จาก
มันไม่มีได้ผูกขาแต่มันจะได้แต่ผูกแขน
เอาเอาเฮงๆเลยนะพระอาจารย์
<laughs> โอ
อ่าเฮงๆเลยนะ
เฮงๆเลยนะพระอาจารย์นะ
้
แต่งั้นต้องให้โยมมาริน
ผูกแก้ผูกแขนก็อยู่แล้วไม่ต้องผูกขาหรอกอาจารย์
ผูกขาสิ อ่า
เฮงๆนะพระอาจารย์
ขออะไรเทียนได้จะขออะไร
<laughs> เออ
ขออะไรนะพระอาจารย์
เออเอา ขอไปรอด
ได้เลยนะเทียนเนี่ย
เออ
เออ
แกปีใหม่แล้วอ่ะ
ตัดตัดติด
คือว่าก็ได้
พรอันใดประเสริฐน่ะ
นักแหละ
ที่มีอยู่แล้วนี่ก็ยังไม่พอเหรอ
โอ้ย
ยังจ้ะพระอาจารย์ลูกย้ายบ้านแล้วจ้ะ
อ๋อก็ดีครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ย้ายไป
ลูกย้ายไปอยู่กับแฟนเขาเรียบร้อยแล้ว
ก็ธรรมดา
ลูกย้ายบ้าน
ลูก
ครอบครัว
ก็คิดถึงลูกอีกแหละ
ลูกย้ายบ้านร้องไห้พระ
อืม
อืม
อาจารย์
อืมธรรมดา
อืม
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันวิธีง่ายๆในการแก้ปัญหา ตอนจะร้องไห้ก็เข้าใจอยู่ให้ไปในห้องที่มีกระจก
จ้ะ
แล้วก็นั่งร้องไห้ดูตัวเองในกระจก
มอง น่าเกลียดนะ
อ่า
แล้วจะ
ร้องไห้ไปด้วย
น่าเกลียด
เป็นยังไง
แล้วดู
มากอะ
ก็สภาพ
ไปด้วย
เคยเคยแบบว่า
สภาพ
ใช่
เช้ามาทำนั่นทำนี่แล้วอยู่บ้านคนเดียวก็เลยเงียบนิดนึงพระอาจารย์
อืมนะฮะ อ่าฮะมองให้ร้องไห้ก็ดูในกระจกไปด้วยไง
จ้ะแต่ตอนนี้
จะได้เห็นสภาพตัวเอง
โอ้ย
เออว่าเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เขาก็มาหาทุกวันหรอกค่ะพระ
อุ้ย
เลยร้องไม่ออก
อาจารย์
จะใช่มันร้องไม่ออกเลยถ้าไปเห็นสภาพในกระจก
หัวเราะสิ หัวเราะตัวเองเลยทีนี้
แต่โยมไม่ร้องไห้หรอก คนก็ถามว่าเอาลูกไปไม่คิดถึง
อืมไปร้องไห้ทำไม
คือคิดถึงก็เป็นทุกข์
ใช่
สมัยนี้มันทันสมัยคิดถึงแล้วก็โทรไปขอเบื้องหน้าแน่
โทรหากันก็ได้
อ๋อ
คิดฮอดเดี๋ยวค่ะบอกว่า
อืม ระหว่างคิดถึงลูกกับคิดถึงเพื่อน
อันไหนไป
ขา คิดถึงใครมากกว่ากัน
อุ้ย
ขาเพื่อนขา
ไม่ไกลไม่ไปไกลเลยนี่อยู่แถวขานี่นี่
ภรรยา บอกพระอาจารย์เป็นคนละ
จ้าพระ
คิดถึงคนละอย่าง
อย่าง
อาจารย์
คนละ
คนละ
ลูกลูก
อย่าง
อย่าง
คือโอ้เต็มร้อย
หัวใจ
เออเต็มร้อย
ลูกเต็มร้อยแต่เพื่อนนี่มันก็ขาดไม่ได้แต่ก็นี่ก็มัน
แก้เหงา
อืม
คนละอย่างพระอาจารย์มันเปรียบเทียบไม่ได้เลยเพื่อนกับลูกอ่ะ
เหรอ เหรอต่างกัน
จะ ต่างกันมากเลย
ค่ะ
อืม
เปรียบเทียบไม่ได้
อืม
ออก
อืม
เปรียบเทียบไม่ได้เลย
ชน
นะ
ชนเต็มเต็มเต็มเปาเลย
ทำจะพูดเสียเลย
เออกับแฟนก็เปรียบไม่ได้กับลูก
อืมเข้าใจมีสองคนเนาะมีลูกสองคน
ยังยังไงลูก จะ คนเดียวจ้ะพระอาจารย์
คนเดียวลูกคนเดียวด้วย
อ๋อคนเดียว
ลูกสาวคน
พวกคนโตเนาะ
อ่า
แบ่งไม่ได้เลย
สิบ เท่าไหร่
ยี่สิบลูกโยม
ยี่สิบ
อ๋อ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
บรรลุนิติภาวะ
โยมเตือนใจสรุปว่า
เจ้าค่ะ
รอ
เราไล่ไป
โยมอริวันก่อนใช่ไหม สถานทูตยังไม่ตอบรับมาเลยจากจากโยมอริวัน
เดี๋ยวโยมจะเข้าไปหาอยู่ค่ะวันนี้ ว่าจะเข้าไปอยู่จะให้โทรทางโน้นกันแล้วกัน
ให้สถานทูตตอบรับก่อน เสร็จแล้วเรื่องดำเนินการซื้อตั๋วกับเจ้าโรงแรมพระอาจารย์ประสานงานให้ได้ สองวันก็เสร็จวันเดียวก็เสร็จ
ถ่ายไปให้ค่ะ
ทำยูทูบให้หลาน
เสร็จแล้วก็ต้องไปขอใบรับรองจาก
อ๋อทำ
อืม
สถานทูต
ยูทูบให้หลาน
อืมทำยูทูบ ให้หลานก็เลยลงทุกเรื่องไง
แล้วก็ได้
อ๋อ
ลงทุกเรื่องในชีวิตไม่ใช่เรื่องหลานอย่างเดียว
โยมตั้งใจจริงจะกลับวันไหนจริงๆอะ
อืม
แบบว่าเร็วเร็วเร็วนี่
โอ้ยจะประดัง
อืม
แหละเจ้าค่ะเอาเร็วที่สุด
ยูทูบเลยทีนี้
เออ
นี่แหละ
แพงสิ
เมืองไทยเขาบังคับเขายังบอกว่าเรานะเขา
อ๋อเหรอ
ก็
รู้ ห้าจี เรายังไม่รู้เรื่องเลยอืมเมืองไทย
อ๋อเหรอ
ถ้าพันประมาณพันนี้
ป๊าด
ก็ถึงว่าทำเป็นเพราะเมืองไทยอ่ะ
ก็ โอเคพระอาจารย์พัน
มากอยู่มากมาก
อืม
เสียง
มากกว่านั้น
มากกว่าพัน
สีใกล้ปีใหม่แล้ว
ก็ตัวเนี่ยมันไม่ถึงหรอก
เสียง
แต่ว่ามันบวกค่า
เดี๋ยวให้
ที่พัก
โรงแรมไปด้วยไง
มาหาคน
เออแต่ที่พักมันทำไมมันแพงจังเลยโยม
จะเอาไอ้นี่ใส่
อ่าสองหมื่นเก้า
เอาใส่นี่ก่อน
เอาด้วยปะ พี่เอาด้วยมั้ย
เอา
สองหมื่นเก้าสองหมื่นเก้า
ปิด
โอเคขอลงไลฟ์ก่อนนะคะไว้แค่นี้ก่อนขอไหว้พระก่อนนะคะ
ประมาณประมาณ สองหมื่นเก้าก็